ค่ะคุยหุ้นลงทุนง่ายๆ by พี่กานต์นะคะ วันนี้เรามาร้านเซนส์ตีนะคะ Coffee นะคะ เป็นร้านน้องของรุ่นน้องอีกทีหนึ่งนะคะ ก็รุ่นน้องมีโรงงานคั่วกาแฟเองนะคะ ก็มาที่นครปฐมก็ลองแวะดูเพราะร้านเพิ่งเปิดใหม่นะคะ เมนูก็น่าทานนะคะ เป็นเมนูกาแฟนะคะ กาแฟนะคะ แล้วก็มีเค้กนะคะ เค้กมัทฉะนะคะ เค้กมัทฉะนะคะ ก็เป็นชาเขียวที่ใช้ทำเครื่องดื่มชาเขียวนะคะ ก็ของร้านเขาเนี่ยก็จะเป็นเครื่องดื่มนะคะ หวานน้อยนะคะ เพราะว่าพี่กานต์ ลดความอ้วนนะคะ <laughs> รักษาสุขภาพนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ร้านนี้ก็คนไม่เยอะนะคะ ว่างๆก็แวะมาพักหนึ่งหรือว่านั่งทำงานได้นะคะ คนไม่พลุกพล่านนะคะ อาหารก็มีพวกขนมนะคะ มีขนมก็เค้กก็ทำวันต่อวันนะคะ กาแฟเนี่ยก็ของที่นี่ก็กาแฟรสชาติดีนะคะ เพราะว่ามาจากโรงงานของน้องเต้นะคะ ก็ใครผ่านไปผ่านมาก็แวะมาได้นะคะ วันนี้เป็นอีกวันหนึ่งที่ตลาดแดงนะคะ เนื่องจากว่าคืนนี้มันจะมีประชุมนะคะ เรื่องของอัตราการจ้างงานของทางอเมริกานะคะ ก็มีการ กลัวว่าจะมีการขึ้นดอกเบี้ยก็เลยมีการเทขายมานะคะ แต่พี่การไม่ได้คัด เพราะว่าเรารู้อยู่แล้วถ้ามันไม่หลุดแนวเราก็ไม่ต้องคัดนะคะ เราก็ดูหุ้นที่มันพื้นฐานดีนะคะ พี่การก็รอซื้อเพิ่มแต่มันไม่ถึงจุดที่เราจะซื้อนะคะ ก็เลยไม่ได้ซื้อเพราะว่าพอท้ายตลาดก็เด้งกลับขึ้นมานะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาที่เกิด หุ้นตลาดแดงมีการเทขายนะคะของต่างชาตินะคะ หรือว่าพวกกองทุนทั้งหลายเนี่ย สิ่งที่เราต้องทำอันดับหนึ่งก็คือว่าดูหุ้นในพอร์ตของเราก่อนนะคะ เพราะหุ้นในพอร์ตของเราเนี่ยเป็นหุ้นที่พื้นฐานดีไหม พอพื้นฐานดีเสร็จปุ๊บเรามาดูว่ามันหลุดแนวที่เราจะ cut ไหมนะคะ หลุดแนวไหม cut เพื่อเราเข้ามาเพื่อจะลงไปรับข้างล่างนะคะ แต่ถ้ามันไม่หลุดนะคะ เราก็ถือต่อไปเดี๋ยวมันก็จะเด้งขึ้นมานะคะ สองก็คือเรื่องของการซื้อเพิ่มนะคะ เราก็ดูจังหวะว่า บริษัทไหนที่ พื้นฐานดีนะคะ แล้วราคาลงมาแรงนะคะ หุ้นพวกนี้เนี่ยเป็นหุ้นที่น่าเก็บนะคะ สามารถจะซื้อนะคะ ซื้อแล้วก็รอมันดีดขึ้นมาแล้วก็ขาย นะคะ เพราะฉะนั้นหุ้นพวกนี้เราก็สามารถที่จะเก็บได้ เพราะฉะนั้นเวลาที่ตลาดตกใจนะคะ เราอย่าตกใจ เราต้องเปลี่ยนวิกฤตให้เป็นโอกาส คือ มองหา เพชรในตมนะคะ มองว่าเพชรตัวเพชรบริษัทไหนนะคะ ที่จะ ให้ผลตอบแทนที่ดีแล้วให้กับเราในอนาคตนะคะ เราก็ลองดูว่าเราจะซื้อลงทุนในระยะสั้นระยะกลางหรือระยะยาวนะคะ แต่หุ้นพวกนี้เนี่ยหุ้นพื้นฐานเนี่ยเราสามารถซื้อเก็บได้นะคะ แต่ถ้าราคาโอเคพี่การบางทีก็ไปปล่อยไปก่อน รอลงมาก็ค่อยรับกลับ นะคะ ก็เล่นไปรอบๆไปอะค่ะ อย่าไปเสียดาย คือเดี๋ยวขายไปแล้วกลายเป็นขายหมูนะคะ ก็ไม่เป็นไรหุ้นมีตั้งเยอะแยะ500กว่าตัว เราไปเล่นหุ้นตัวอื่นก็ได้นะคะ เวลาหุ้นขึ้นแล้วเราก็ไม่ต้องกลัวตกรถไฟนะคะ เราก็ไปเล่นหุ้นตัวอื่น นะคะ กลัวตกรถนะคะ ผลสุดท้าย หลุดดอย เดี๋ยวพี่การก็จะเล่นหุ้นอีกกลุ่มหนึ่งคือเป็น หุ้น breakout นะคะ หุ้น breakout คือพอเข้าเนี่ย ถ้าเกิดว่าไม่เป็นไปตามแผนเนี่ย เราต้องคัดเลยทันทีนะคะ เพราะฉะนั้นก็อยากให้นักลงทุนนะคะ มีสตินะคะ แล้วก็ดูว่า เราจะเปลี่ยนวิกฤตเป็นโอกาสได้ยังไงนะคะ ก็อยากให้ทุกคนนะคะกำไรกันทุกคนนะคะ ใครสนใจเนี่ยเข้ามาเรียนนะคะ กับพี่การนะคะ ก็ รับเปิดสอนนะคะ เป็น private ส่วนตัวนะคะ หรือว่าจะสอบถามเรื่องการลงทุน หรือว่าประกันก็สามารถทักเข้ามาได้นะคะ ค่ะ สวัสดีค่ะ